คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ปักหลักสิบล่าง น้าอ้วน แปลปกสลาก แอดประเสริฐ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับ ปลาทูเด็ดนะครับ แอดละเด่น งวดนี้ให้วิ่งบน แปด กับ เก้า ปักหลักสิบล่าง งวดนี้ให้วิ่งล่าง สี่ กับ ห้า และ เจ็ด น้าอ้วน ชุดเต็ม สาม ตัวมี หนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าหก ห้าหกศูนย์ ห้าหกเก้า หนึ่งหกแปด และ หนึ่งหกเจ็ด เน้น หนึ่งหกแปด เน้นหนักๆ ห้าหกเก้า เลขวิ่งน้าอ้วน สาม ตัวบนมี ห้า กับ หก และ ศูนย์ อันนี้นะครับ ชุดตัด สาม ตัวบน สอง ตัวล่าง น้าอ้วน มี หนึ่งห้าเก้า หนึ่งหกเก้า และ หนึ่งหกแปด เน้น หนึ่งห้าเก้า กับ หนึ่งหกแปด สอง ตัวล่างมี ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหก หกศูนย์ หกเก้า หกแปด และ หกเจ็ด ครับ เน้น ห้าแปด ห้าเก้า หกเก้า และ หกแปด งวดนี้นะอ้วนให้ชุดตัดเน้นๆ สามตัวมี หนึ่งห้าเก้า และ เจ็ดห้าเก้า สองตัวมี ห้าเก้า กับ ห้าหก ครับ ต่อมานะครับของแอดประเสริฐ งวดนี้มี แปดห้า สองเจ็ด หกสอง สี่แปด ห้าหนึ่ง และ หนึ่งแปด ครับ คู่โต๊ดบนงวดนี้มี แปดสอง กับ แปดสี่ ต่อมานะครับ ปลาทูแปลปกสลากครับ งวดนี้เป็นรูปผีเสื้อกลางคืน ผีเสื้อกลางคืนได้รับพระราชทานชื่อ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับการเผยแพร่ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เลขที่ได้ สาม ตัวมี สองเจ็ดเก้า สี่เก้าเจ็ด สี่เจ็ดสอง และ เก้าสองสี่ สองตัวมี สี่เจ็ด เก้าสอง เจ็ดสอง เก้าเจ็ด สี่เก้า และ สองสี่ ครับ ในรูปภาพผีเสื้อกลางคืนแอดเห็น สี่หนึ่ง เจ็ดสอง สองห้าสอง สามหนึ่งศูนย์ ห้าสี่เจ็ด และ ห้าสี่หนึ่ง แอดได้ทำสัญลักษณ์ไว้ให้แล้วนะครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม คลิปนี้ปลาทูเด็ดก็จบลงแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ